งามคักจ้ะมื้อนี้ อุ้ยงามแฮงจ้ะ มื้อนี้เห็นแล้วจ้ะ อุ้ย
ได้ไวเนาะ
ได้ไวเนาะ ให้โจมเลย ให้โจมเลย โจมขึ้นบ่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ้อกับอีสานบ้านฉันจ้า พ้อกันในวันที่ 28 เมษายน 2568 จ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่น้องเข้าป่าคือเก่าจ้า
ครับผม กับป่าบ้านหนองเม็กแล้วครับพี่น้อง ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลครับ
มื้อนี้ก็ไปลุ้นไปชมนำเฮาสองคนจ้าพี่น้อง สิโชคสิหมานบ่จ้า ไปกันเลยจ้า
ไปครับ
ผึ้งเหลืองจ้า เหลืองอ่อยหอย เปื่อยจ้ะนี่ โอ้ หอมแฮงจ้ะ ทางพุ้นอีก
ของพุ่นบ่ กำลังนะ
แกงแซ่บจ้ะพี่น้อง นี่ สอง หลายเติบเนาะ
ครับผม นี่ครับ
สองคนตัว นี่ เอ้ย พี่น้อง เบิ่งจ้ะ เห็ดบดดิน งามคักจ้ะมื้อนี้ โอ้ย ดอกนี้แฮงคัก
ไม้นี่ก็ยังออกบ่ทันหลายเนาะ
แม่นจ้ะ
ดอกงามครับเนี่ย มีอีกบ่ ดอกเห็ด
ดอกใหญ่บ่ อุ้ย งามๆ อยู่พี่อีก แดงซี่จ้า ยังหลงเหลืออยู่ อุ้ย งามแฮงจ้ะ โอ้ ขายาวดี
มีดอกน้อยด้วย ครับ ซุ่มอยู่ครับ
มีผู้สูงมาตัว วันนี้เราลงมาไต่ผักมาไอเนาะ
ครับผม
อีก ไม้ที่เคยไปบ่ทันได้ไปอยู่จ้ะ
ทางใดก็คือกันเนาะ
แม่นจ้ะ
ออกห่างๆครับ หลอก
ดอกงามอยู่จ้ะ ห่วย เห็นดอกหนึ่งได้สองได้สาม นี่สามดอกจ้ะ ดอกงามอยู่จ้ะ ยังหน่อยก็มีเนาะ
แม่นครับ นี่ดอกนี้
อุ้ย ผลของการบ่เคลียร์นี่ก็บ่ดีตัวนี้ <laughs> เอ้า สี่พุ่นเด้อนี่ หม่องเก็บเมื่อวานติละอ้าย หม่องเก็บผู้เดียวเมื่อวาน
แม่นบ่
อีกดอกหนึ่ง สามพุ่นตัว ขาสั้นนี่หากดอกหนา รุ่นนี้เห็นเร็วจ้ะ พี่ อ้าว หมู่ที่แม่ปามิเก็บเมื่อวานนี่นะจ๊ะ มาเบิ่งอีก เมื่อวานเก็บผู้เดียว
ดอนใหญ่หัวแตกเบิดเนาะ
แม่นจ้ะ ไปหาเลาะดอนแน่นอนจ้ะ ไปพี่อีกอะ
มีอีกบ่
มีอีก งามอยู่ เห็นบ่
เห็นอยู่
แม่นเห็นบ่ คันหากับอ้ายสองคนเมื่อวานบ่ เห็นหลายคนอยู่ พี่อีก อู้ ดอกงามดี
นี่
เอ๊ะ
นะ เออ
สอง พูดได้ดอกนึง นี่
เป็นดอกขึ้นนะ
คนละดอกบ่ เอ๊ะ
นี่ดูแต่หนาทางคอน เห็นบ่
คันใบตองต่ำก็สิเห็นไวอยู่ เมื่อวานกินแกงเห็ดเผาะจ้ะพี่น้อง แซ่บขนาด พกสองตาอย่างดีไปได้มัน <laughs> สิเป็นกุ๊กใหม่หน่อยเนาะ ปลาที่เฮาเก็บอยู่ตอน
แม่นครับ
เดี๋ยวนี้เห็นแล้วจ้ะ พี่อ้าย พี่ โอ้ มันอยู่ในหมู่ที่เฮาเก็บอยู่เนาะ
แม่นครับ
นี่จ้ะ เอ้ย จุ่มนี่ เบิ่งแน่ อู้ ดอกมันก็ใหญ่พอดีจ้ะ
พอดีแล้วครับ
นี่
พอดีฮังผึ้งเพิ่นอมน้ำแกงครับ
<laughs> พี่อีกเด้ออ้าย พี่ เอาเก็บไปเนาะ
จัดเลย เพราะว่าเสียกล่องลงบ่ได้ครับ
มันเป็นใบตองสูง เอ้ย
ก็มีเปิดครับ
ขึ้นตาทีละเดือน สาธุเด้อ ให้ได้ใส่ตาสอง
<laughs> ทางหน้าเห็นไหม
จ้ะ ไอ้เห็นอยู่ไส นี่บ่ พุ่นแหละ แม่ปลาหมึกเห็นอันงามพุ่นแหละ บ่ต้องนั่งเด้อ
งามปานใด
นี่เด้
ยาวเลยบ่
คิดว่าละ หาติละ มึงนี่ นั่นเด้อ้าย ถอยหลังหลบ
โอ้
ถอยหลังหลบ ถอยหลังหลบ
ไข่ครับ ได้ไวเนาะ
ได้ไวเนาะ บ่เฒ่าเด้อจ้ะพี่น้องนี่ แกงข้าวหนังข้าวเนื้อไว้
พอดีห้างถึงอมน้ำแกง
หนึ่งกระแสบได้เพิ่น นี่อีกสอง อุ้ย เห็ดหมู่นี่จ้ะพี่น้อง แบบว่าเป็นปลาซีหน่อยเนาะอ้ายเนาะ
ครับผมๆ
พี่อ้าย ใจเย็น
รถเฮาขวางทางเพิ่นเด้
บ่
จอดกลางทางเลย
แวะเบิ่งบ่
แวะเบิ่ง
เป็นไม้ใหม่เด้อจ้ะพี่น้องนี่ บ่ทันเคย
หาดอนหน่อยๆ เนาะ
จ้ะ
ดอนใหญ่แตกครับ
นี่ ไปอ้าย ไปเอารถออกจากทางพี่น้องของเฮาก่อน เดี๋ยวเพิ่นสิด่าเด้ พี่น้องสิด่าพ่อปั๊มมี่เด้ พ่อปั๊มมี่เอ้ย จอดรถขวางทาง พี่น้องสิว่าใด
อีกสองดอกหน่อยอยู่ทางหน้า
นี่บ่
นี่ เห็นบ่
มันอ้อเนาะตัวนี้เนาะ ถือว่าโซ่เข้าค้างอยู่ดอก ที่เห็นสิบ่ชัดปานใดเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม ใบไม้ที่บังอยู่
เป็นกกไม้เนาะจ้ะ ถอยหลังรถด้วย
เห็นนะ
นี่ดิ <laughs> เกือบเพิ่นเหยียบนี่ดินี่ ปลาซิ่งแกมปลากกบากหน่อยหน่อยเนาะ
ครับผม
หน่อยก็หน่อยอีหลีเด้กกบาก
สิเห็นบ่เนาะ
พี่น้องเห็นบ่เนาะ
ฮะ
มีดอกเนาะ
ครับผมหกนี่ครับ อาจจะมีใบไม้วี่วับๆนี่ครับ
ไม่ต้องมีเห็นคนเขียน <laughs>
วันนี้ยามเฮาเปิดยามเฮาวางออกนี่
เอ๊ะอันเดียวกันบ่ มีได้อีก
นี่ดิทางหน้า
เห็นอยู่นี่แม่นบ่
นี่
พี่ได้อีกพี่
เดี๋ยวนะ
นี่ มือที่เราจะพี่น้องเอาคนเกิด
เอาคนอยู่เนาะ
พี่ได้ อู้มันจะหกเด้
น้องแป้นมันเก็บไปเบิดแล้ว
<laughs> มาหมูนี่หล่นเต็มตาเลยจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดก็เริ่มดอกพืชเนาะเบ้ยอายเอ้ยเอาท่านี้ก่อน
เอ๊ะละบุยบุยนะ
พุ่นเด้พุ่นเด้
ทางใด
จังแล้วจังแล้ว เมปะมีจังแล้ว เอ้ย อีพอเจ้าเบิงแหน่
เป็นเงาเลยเนาะ
เป็นเงา เอ้ยให้จมเนี่ยให้จมเนี่ย จมขึ้นบ่ <laughs> อู้ขันบ่หกเนาะ
ครับ
คันบ่หกก็บ่เหลือ
ก็บ่เหลือ
ถ้าพี่อีกได้
แม่นบ่ ไหน
นี่ นี่
มันดีดอก
ใส่โอ้ยบ่เห็น
เห็นแวบๆอยู่นี่
ใส่เห็นแวบๆอยู่ใส่
เห็นเป็นหลังเห็น นี่ดิ
โอ้ยบ่แม่นแวบๆเห็นอีหลีนั่นล่ะอย่าสิว่าเห็นแวบ
อ๋อเห็นเป็นหลังเลยล่ะ
ๆแม่นอะโลคันหลังหลายๆแตกๆ เป็นเหงาจ้ะพี่น้อง เห็นไหม
มีอีกไม้หนึ่งเนาะบ่ทันออก ดอกใหญ่ๆแบบนี้เลยพี่น้อง ซ่อมเบิ่งสามหมู่ บ่ทันเจออยู่
โอ้ว่าแต่สิบ่มาเลยจ้ะพี่น้องมื้อนี้ มาสวยแน่เนาะ
ครับผม
พีก พีก คุกเข่าเลยเด้ออ้ายคุกเข่าเลยเด้อ
เข้าแล้วบ่
คุกเข่าเลย
ครับเฮาบ่ได้เปิดไว้เนาะเพิ่นหกแน่ครับ
หกแห่งจ้ะ
เก็บตามสภาพเลยครับพี่น้อง นี่บ่
นี่ทางนางซองลงเห็นอยู่
ดอนใหม่เนาะ เจาะๆดอกคนละแบบเด้ครับ ตัวนี้เพิ่นกำลังออก เป็นสีเข้มๆแนวนี้งามครับ
งามเบิดแล้วว่าจะได้เก็บพี่
ตัวนี้แบบเดียวกันกับบังหันเนาะ ขาเนาะ
จ้ะ
นี่
นี่แล้วเนาะเป็นงอแงกเลย
เป็นเอกลักษณ์เพิ่นนะครับตรงแนมหาน้ำเงาใหม่ครับ
พี่เป็นให้งาม
อู้ตัวนี้งาม สวย
สวยบ่
สวยเลยอู้ดอกน้อยๆยังมีเนาะ
ดอกน้อยก็ยังมีอยู่
นั่นครับ
เบิ่งสิขอเป็นหมู่อีกบ่เนาะ
ครับผม ยังเห็นแต่ขาเพิ่นแม่นบ่แม่นเพิ่น
ใช่ล่ะ
นั่นละแม่นบ่กดอีก
นี่เด้เห็นแล้วขาตัวพี่คนละขาบ่
นั่นละขานี่นี่นั่น
โอ้ย
โอ้
ต้องผู้หนึ่งบ่เห็นเนาะผู้นี้อีกดอกหนึง
ทางนี้กำลังออกใหม่ๆเนาะ
จ้ะ
หัวยังม่นๆอยู่
หน่อยก็ยังมีอยู่เอาไปเอามืออื่น แต่ว่าตัวนี้เอาเลยมือนี้
เอาเลยบ่
เอาเลย ตัวนั้นเอามืออื่น มีดอกนึง
สีกลมกลืนแห้งครับสีนี่ เอื้อยหมู่ละในนี้เนาะ กำลังเห็นดอกใหญ่อยู่ครับ สามดอกครับ
เออหิวข้าวบ่
คือโอ้
นี่
มันสีแน่นอน
นี่จ้ะ
นี่ครับ เอาเลยครับ
โอ้จวดจ้าด ฟาดบึ เกิดในกกเก็ดแขได้นี่ โอ้เขาเอาทางนี้บางลังมือนะ ต้องเขาเอาทางนั้น มืออื่นมาเอาไม้เนาะในนี้เนาะ
อื่นมาเอาอีก
ออกก่อนก็ดอกใหญ่ หม่องออกรุ่นก็ดอกน้อย หม่องบ่ทันออกก็มี
<laughs> โอ้ หลายแต่ไปบ่ทันออกครับ คือเพิ่นสิพืชขึ้นนี่เนาะ
แม่นจ้ะ
แต่เย็นสิดีครับ
อ๋อ ต้องมีละ นะ ได้กินบักอย่างแล้วสามหน่วย
<laughs>
แต่ว่ามื้อนี้เฮาห่อข้าวมานำเนาะ
แม่นครับ
เอ้ย อยากได้แต่จั่งซี้นี่นะ จักตาหนึ่งสิฟ้อนงามๆ พี่น้อง ถ้าตึงดูเลย ยังแต่ฟ้อน สามจ้า มา งาม
งามปานใดเด่น
เฮ้ย งามคือบ่เห็นเลยนะ นี่ เอาเลยเนาะ
ครับผม ดอกน้อยก็ยังมีเด้อ ยังสอนอยู่
ใส่ดอกน้อย นี่บ่ โอ้ย ดอกนี้มีแต่ขา เอาเบิ่ง เปิดสิ่งเลยนี่ นี่ หม่องใดก็สิเปิดแต่สิ่ง <laughs> พี่พี่
ดอกหนาดีครับ
แม่นจ้ะ
นี่ก็สวยๆ ครับ
โอ้ สวย
หลังเนาะ
เด้ออ้าย
แต่ละ
สิตีเอาอยู่ บ่เห็นบ่
<laughs> ดูครับ เปิดสิ่ง เปิดแนวใดนี่จังห่าง <laughs> นี่บ่
แม่นจ้ะ บ่ดกเนาะทางนี้เนาะ
ครับผม
บ่ทันพ้อหมู่ดกบ่อ้าย ดูจังใด
ทางใดก็บ่ดกแล้ว ห่างแนวนี้ล่ะ
เฮาได้อยู่ดี 66 กันดกกว่าหมู่ได้ 66
แม่นอยู่ครับ
จนว่า 66 ก็จะว่าสิได้ตาสองทำงานพุ้นเด้
บ่ทันได้ทำอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ งามจ้า อุ้ย เอานี่สี่ เอานี่สามบาท เจ็ด จุ่ม จุ่มนี่เท่าไหร่ ห้าบ่ มันแม่นหกบ่
จังหวะ
พูด
ปุ่มหนึ่ง
ปุ่มหนึ่ง จุ่มนี่สาม จุ่มนี่เท่าไหร่ จุ่มนี่สามคือกัน ดอกน้อยดอกหนึ่ง
ครับผมก็มาสรุปผลงานของเฮาครับพี่น้อง มื้อนี้ก็น่าจะเป็นเห็ดบดดินเกือบว่าล้วนๆ ครับ มีเห็ดเผิ้งเหลืองแหน่เล็กน้อยเนาะ
เห็ดเผิ้งเหลืองก็ได้หมู่หนึ่งจ้ะพี่น้อง 10 กว่าดอกจ้ะ หลักๆ กะบดดินจ้ะพี่น้อง มื้อนี้เฮาเลือกไม้ผิดเนาะ เฮาลงไปทางพักเนาะ
ครับผม
ไปทางพักพระลานมนต์งามจ้ะพี่น้อง ทางนั้นกะเห็ดเกิดห่างๆ จ้ะ แต่ว่ากะดอกงามจ้ะ เฮาก็ขึ้นมาเทิงๆ คือเก่าเนาะ
ครับผม
เบิ่งผลงานโดยรวมด้วยจ้า
มาเทิงๆ ก็เป็นผู้มาทีหลังครับ ก็ยังได้อยู่ครับพี่น้อง
ได้หมู่หนึ่งเนาะ
ครับผม กับหมู่เก่าที่แม่ป้ามีเก็บผู้เดียวเมื่อวานนี่แหละครับ
แม่นจ้ะ พกซองกระต่ายอย่างดีจ้ะพี่น้อง
ได้ใส่ตาหนึ่งคือเก่าเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นจ้า พิกัดที่มากับป่าบ้านหนองเม็ก ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีจ้า พ้อกันมื้อนี้กับวันที่ 28 เมษายน 2568 จ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องอีสานบ้านฉันแหน่เด้อจ้า แม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามี สำหรับคลิปมื้อนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า